แต่ในช่วงนี้ครับเราไปพบกับครอบครัวชูรักประจำสัปดาห์กันเลยครับ ช่วงครอบครัวชูรัก
ตอนนี้เราแต่งงานกันมาประมาณ ห้า ปีแล้วนะคะ
ผมว่ามันเป็นอะไรที่คาดไม่ถึงมากกว่าที่แบบว่าจะได้จะได้อะไรที่แบบว่าลงตัวขนาดนี้ครับ
เขาจะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างแบบ เอาใจผู้หญิงเก่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบหืมเจ้าชู้หรือเปล่า
ความอ่อนหวานในตัวของเขานะที่ผมเองชอบผู้หญิงที่ ยังไงคืออ่อนหวาน
ทุกวันนี้เนี่ยดีใจมากที่ที่ได้สามีคนนี้ที่รู้สึกว่าตอนนี้เลือกถูก
อันนี้คือหมายว่านี่คือตอนจบและ happy ending เลย <laughs>
<laughs>
When you look into the future and your writing's on the wall.
เรามีนิสัยอะไรหลาย ๆ อย่างที่คล้ายกันคือสอนชอบคนที่ธรรมะธรรมโม เวลาเราไปทางธรรมเนี่ยเขาก็จะรับได้ไม่ค้านไม่แอนตี้หรือว่าไม่มาทำให้เราอึดอัดนะคะ เวลาเราไปแนวไหนเนี่ยค่อนข้างคนที่คล้อยตามง่าย คือพูดด้วยพูดจาด้วยเหตุผล แล้วเขาเข้าใจ
เขาเนี่ยเป็นคนที่กตัญญูกับแม่มาก ผมเองก็กตัญญูกับแม่มาก ก็เลยเหมือนมันมีอะไรที่แบบว่าคล้ายกันมากเลยตรงนี้นะฮะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของของความอ่อนหวานในตัวของเขานะฮะที่ผมเองชอบผู้หญิงที่ ยังไงคืออ่อนหวาน แล้วก็ในขณะเดียวกันคือไม่ได้ อ่อนนิ่มเหมือนกันคือในกันก็คือแบบมีความเก่งในตัวด้วย ก็เลยผสมผสานกันออกมาเนี่ยลงตัวเหมาะเจาะ
สรุปแล้วเป็นศรีภรรยา ตอนเป็นแฟนกันเนี่ยสอนจะมองว่าโอ๊ยตายแล้วแฟนเรานี่แบบเอาใจเก่งจังเลยแต่งงานไปจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนเป็นแฟนคือเขาจะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างแบบ เอาใจผู้หญิงเก่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบหืมเจ้าชู้หรือเปล่าเอาใจเราเก่งอาจจะเอาใจคนอื่นอย่างนี้มาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าโซฟามาถึงปัจจุบันแล้วเนี่ยนะคะเขาค่อนข้างจะสม่ำเสมอเคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็แล้วก็พูดถึงในด้านของการทำหน้าที่เนี่ยเขาทำหน้าที่ทั้งเป็นสามีนะคะแล้วก็เป็นคุณพ่อของลูกที่ดีเราก็เลยรู้สึกว่าเราโชคดีที่ได้สามีที่ที่น่ารักอย่างนี้นะคะ วิธีเอาใจของเขาเนี่ยก็มันมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งเรารู้สึกได้นะคะ อย่างเช่นเอ่อเวลาจะนอนสมมุติว่าลุกขึ้นมากลางดึกอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะหันมามองว่าเรามีผ้าห่มอยู่ไหม ถ้าไม่มีเนี่ยก็จะคอยคือถึงแม้เราหลับอยู่แต่ว่าบางทีบางครั้งเรารู้นะคะ ก็คือเขาก็จะมาคอยห่มผ้าห่มให้ว่าแบบหนาวหรือเย็นหรือร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อย่างสมมุติว่าเราจะไปไหนไปทำอะไรใกล้ๆนิดๆหน่อยๆซึ่งซึ่งแบบว่าเราไปเองก็ได้เขาก็จะไม่ยอมคือเหมือนแบบว่าไม่เป็นไรพี่ไปด้วยไปเป็นเพื่อนไปเป็นเพื่อนไปขับรถให้หรือว่าถ้าเกิดเราอยู่ข้างนอก อยู่อยู่ทำงานที่ไหนก็ตามถ้าเขาเสร็จงานปุ๊บจะรีบถามว่าอยู่ไหนแล้วรีบไปรับคือจะเป็นอย่างนี้มามาตลอดนะคะแล้วก็ค่อนข้างสม่ำเสมอ
If all your thoughts collide, don't
ตอนที่แต่งงานใหม่ๆนะฮะ ผมก็รู้สึกว่าเออคือ คืออยากที่จะให้เขาเนี่ยคืออยู่บ้านแล้วก็คือแบบว่าเพราะทำไมเพราะว่า ผมเห็นเขานี่นะคือโอ้โห เล่นละครตั้งแต่นั่นนะคือทำงานมาตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่อายุสิบกว่าๆนี่จำได้นะตอนนี้เขาเล่าแล้วก็โอ้โหทำงานหนักมาหนัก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 มาก็คือ หามรุ่งหามค่ำเลยบางครั้งนะถ่ายละคร ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมจะต้องลำบากขนาดนี้แล้วก็ในเมื่อเราแต่งเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็อยากให้ชีวิตเขาสบายถูกไหมฮะก็คือเปลี่ยนบ้าง <coughs> แต่เขาเองเนี่ยเป็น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 ผู้หญิงที่เหมือนแบบว่าคือถ้าไม่ทำงานในชีวิตไม่มีค่า ก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาก็ต้องกระตือรือร้นต้องหานู่นต้องหางานทำต้องหานู่นจนกระทั่งแบบว่าบางครั้งเนี่ยคือทำงานจนตัวเองเครียด แล้วก็ก็เรียกว่าคือมันก็ไม่มีความสุข ในในในบ้าน ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้โหก็เลยคุยเขาบอกว่า คือทำทำได้แต่ขอให้เพลาๆลงคืออย่าอย่าอย่าเต็มร้อยได้ไหม
ตอนนั้นก็มองว่าแบบเห็นแก่ตัวจังไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยคือมองในวิวของเราอะนะคะสุดท้ายก็เลยปรับด้วยการที่ทำงานอยู่ในบ้านคือบ้านจะเป็นเป็นตึกก็จะอยู่ชั้นล่างอย่างน้อยเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนไกลก็ยังสามารถแบบดูบ้านดูลูกได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องประนีประนอมอะนะคะหาจุดกึ่งกลางที่สองคนรับกันได้ทั้งคู่
ผมรู้สึกยังไงกับกับที่เขาเจอวันแรกนะฮะผมก็ยังรู้สึก ตอนนี้ก็ยังรู้สึกอย่างนั้นอยู่เหมือนเหมือนเหมือนกันเหมือนเดิม เอ่อเพียงแต่ว่า เอ่อบทบาทที่เราเล่นเนี่ยคือมันอาจจะเปลี่ยนไปบ้างคือจากจากแฟนมาเป็นมาเป็นสามีจากสามีกลายเป็นพ่อนะฮะมันก็ มันอาจจะไม่เหมือนเดิมสักทีเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าผมมองว่าคือคือความรู้สึกเบื้องลึกแล้วเนี่ยก็จะยังรู้สึกเหมือนเดิมคือยังมีความรักใคร่มีความเป็นห่วง